อยากกินหลายมื้อแล้ว มาเด้อมาเด้อผู้ใดหิวข้าว กลืนน้ำลายแล้ว อีหลีถ้ารับบ่ได้ ถ้าแฟนน้ำรับบ่ได้น้ำก็เลิกอีหลี หลายอย่างเลยแต่มีปัญหา การกินอาหารนี่หนึ่งล่ะเฮ็ดให้คนเลิกกันได้อีหลี สวัสดีจ้า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว หายไปโดนหายไปหลายมื้อเลยจ้ะ พวกน้ำพากันทาสีบ้านใหม่ ตกแต่งบ้านใหม่เนาะ ก็หลายเติบอยู่ห้องครัว ถ้าใครจำได้ห้องครัวก็สิเป็นสีแดงเนาะจ้ะ ตอนนี้ทาเป็นสีออกครีมๆแมกโนเลียเนาะ แล้วก็ห้องรับแขก ห้องกินข้าวเนาะจ้ะ ข้างล่างนี่ก็เกือบเสร็จแล้ว น้ำก็เฮ็ดกับข้าวบ่ได้อิหยังบ่ได้ แล้วก็น้ำซอยเพิ่นทานำ เฮ็ดผู้เดียวสงสารเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดนั่นแหละ แต่น้ำก็คอยทาขอบทาหยังจั่งซี้นะ ก็นั่นล่ะจ้ะ โอเค มื้อนี้สิมาเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้สิมา <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะ ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆ หน่อไม้ก็อ่อนๆ ไปได้มาจากร้านจีน แบบอยู่ในกระป๋องเลยจ้ะ บ่แม่นกระป๋อง เขาเอิ้นหยัง ในขวดไอ้พลาสติกอะนะ กระปุก อยู่ในกระปุกพลาสติก อ่อนดี น้ำงา มีงาคั่วไว้เรียบร้อย แล้วก็มีพริกคั่วไว้แล้ว กับผักทั่วไปเด้อจ้ะ ผักชี สะระแหน่ ต้นหอม ตามมีตามเกิดพี่น้องจ้ะ อันดับแรกน้ำก็สิตำงาก่อน แฟนน้ำกินข้าวเลยจ้ะ เพิ่นได้สเต็กกับมันฝรั่งกับถั่ว ตำงาเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะใส่พริก พริกที่น้ำมันคั่วไว้แล้วนะจ๊ะ พริกหอมกระเทียมใส่ลงไปเลย พริกอันนี้บ่ค่อยเผ็ด ซื้อมาจากอยู่นี่เทสโก้ซื่อๆเด้อจ้ะ บ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาเทสโก้โลตัส อยู่นี่เทสโก้ซื่อๆ โอเค ตอนนี้เราก็จะเอาหน่อไม้ส้มที่ต้มไว้แล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย แดดส่องตา ว่าแต่หายไปแล้ว กลับมาอีกแล้วแดด ผุบผุบโผล่โผล่วันนี้ หน่อไม้น้ำใส่ใบบักกูดลงไปนิดนึงเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป เฮ็ดแบบสูตรใครสูตรมันกินได้ก็กิน ปลาร้านี่บ่ค่อยนี่ปานใด ผงนัวใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วแต่คนมัก บ่มักก็บ่ต้องใส่ น้ำใส่ไปน้อยนึง ซั่วเลยบัดนี้ โอ้ น้ำลายแตก ลืมปลาไหม น้ำลืมเอาปลาใส่ น้ำสิใส่ปลากระป๋องเด้อจ้ะ ปลากระป๋องอันนี้ เป็นแต่เนื้อบ่มีหนัง ใส่ลงไปเลย หนึ่ง จากนั้นเราก็ใส่ผัก ลงไปเลยนะจ๊ะ ตากล้องกินข้าว บ่มีคนซอย แซ่บอยู่หน่อไม้อ่อนๆ หน่อไม้อย่างอ่อน อยากกินหลายมื้อแล้ว มาเด้อมาเด้อผู้ใด หิวข้าว กลืนน้ำลายแล้ว น้ำลายแตก มาแล้วจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวผู้เดียวได้มื้อนี้บ่มีผู้กินนำ แฟนน้ำกินแล้ว มาเด้อมาเด้อหน่อไม้อ่อนอ่อน แซ่บๆแฟนน้ำบ่กินแล้วจ้ะแบบนี้เพราะว่านั่น เพิ่นย้านเจ็บท้องแล้วก็มีกระเทียมนำเผ็ดนำเพิ่นบ่มัก ว่า แฟนน้ำเลิกงานมาแล้วก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทาสี ทั้งเทื่อถ้าว่างอยู่หม้องเฮ็ดงาน10นาที20นาที ก็ย่างกลับมาเฮ็ดทาสีจั่งซี้นะ น้ำก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังในครัวในห้องรับแขกอะเปื้อนแล้วก็ย่างเข้าย่างออก ไอ้ผักอิหยังนะ ยอดถั่ว ยังบ่กินข้าวอิ่ม ยอดถั่วเด้อจ้ะ แซ่บน้ำมักมัก อยากกินมาหลายวัน แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อได้หยังกินข้าว น้ำล้างมือเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะขออนุญาตใส่มือเด้อ กลิ่นหอม ปากก็ชื่อจะหอมเนาะ อัน กินอาหารแบบนี้ แฟนน้ำเราบ่ว่าเด้อจ้ะเรารับได้ที่น้ำกินอาหารประเภทนี้เนาะ เรารับได้เบิดเพราะว่า ถ้ารับบ่ได้น้ำก็บ่อยู่นำเรา <laughs> อีหลี เพราะว่าการที่อยู่กับฝรั่งเนี่ย น้ำโอเคอยู่กับการเฮ็ดอาหารสองอย่างแต่ว่า รับได้บ่ถ้ารับได้ก็อยู่นำกันได้ถ้ารับบ่ได้น้ำก็บ่เอา อันนี้อีหลีถ้ารับบ่ได้ก็เลิกไปเลยบ่ต้องมาอยู่นำกัน น้ำบอกอีหลีเพราะว่า น้ำขออนุญาตกินไปนำเลยแต่บางคนเพิ่นก็ว่าทำไมไม่กินให้เสร็จก่อน แล้วค่อยคุย ก็เป็นกินข้าวนำกันเว้าอิหยังให้กันฟังจั่งซี้นะเหมือนชวนกินข้าวเป็นเพื่อนกินข้าวจั่งซี้เนาะ นั่นแหละจ้ะอีหลีถ้ารับบ่ได้ถ้าแฟนน้ำรับบ่ได้น้ำก็เลิกอีหลี อันนี้จริงๆนะ แต่แฟนน้ำรับได้เบิดเพราะว่าน้ำก็บ่ได้กินดุ ไม่ได้กินบ่อยนะจ๊ะ น้ำก็เลยว่า คนต่อไปถ้าบ่กินนั่น อาหารไทยนี่น้ำสิบ่เอาเลย ขี้คร้าน ขี้คร้าน เรื่องอาหารนี่แหละ แต่บางคนก็หยาบอีหลีเขาบ่ได้รักษาน้ำใจเราดอกน้ำก็รู้อยู่ว่าอาหารไทยบางอย่างอะ มันมีกลิ่นแฮงเนาะ มีกลิ่นแฮงอีหลีเราก็เฮ็ดแบบว่า เปิดหน้าต่างแหน่ถ้าหน้าหนาวก็เปิดหน้าต่างบ่ได้ก็เอาเทียนมาจุดอิหยังซี้นะ แฟนน้ำเข้าใจเบิดเด้อ แฟนน้ำแหมเข้าใจเบิด บ่ได้เฮ็ดเหม็นๆซุมื้อบ่ได้เฮ็ดอาหารกลิ่นแรงซุมื้อ ถามว่าเกรงใจบ่เวลาเฮ็ดอาหารเหม็นๆเกรงใจอยู่ถามว่าเหม็นบ่ เราก็ว่าบ่เหม็นรับได้อิหยังซี้นะ แต่ว่าใครที่แบบอยู่กับคนที่แบบว่า รังเกียจแล้วก็เว้าใส่จั่งซี้นะ เป็นปัญหามากนะ เรื่องอาหารของคนไทยนี่กับฝรั่งนะว่าเป็นปัญหา ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า อยู่นำกันไปเนาะถึงสิรู้ว่า อิหยังจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ นั่นล่ะ คันบ่ลองอยู่นำกันก็บ่รู้ หลายอย่างเด้อจ้ะมีปัญหา การกินอาหารนี่หนึ่งล่ะเฮ็ดให้คนเลิกกันได้ อีหลี แล้วก็ หลายเรื่องจ้ะเรื่องหลายเรื่องเฮ็ดให้คนเลิกกันได้เลย บ่แม่นแต่ว่าเรื่องกับข้าว เรื่องเงินจั่งซี้ ปัญหาใหญ่เลย บ่คุยกันให้รู้เรื่องเนาะ สิเป็นปัญหาใหญ่บ้านแตก แซ่บ ผักอันนี้แซ่บๆ น้ำยังมักเลย ยอดถั่ว นั่นแหละจ้ะ แต่สำหรับน้ำ น้ำคุยกับแฟนน้ำแล้ว ก่อนสิย้ายเข้ามาอยู่ คุยจั่งซั้นจั่งซี้ทุกเรื่อง รับได้บ่ เป็นแบบนี้โอเคบ่ บ่แม่นว่าให้เขาปรับโตเข้าหาเราอย่างเดียว น้ำก็ต้องปรับโตเข้าหาเขานำจั่งซี้นะ ก็เนาะ มาเจอกันตรงกลาง แซ่บ สมอยาก บักแตงหน่อย แฟนน้ำนะ แกเข้าใจเบิด แกรับได้เบิด แกมีคนที่แบบว่า แกเปิดใจน่ะนะ ที่สิรับในแบบว่าหลายๆเรื่องในวัฒนธรรมใหม่ อาหารการกินใหม่จั่งซี้นะ ลาวเข้าใจ ลาวเปิดใจ แต่คนบางคนนี่บ่เปิดใจเด้ แถมเว้าใส่ เว้าหยาบๆใส่เฮาอีก สมัยมาอยู่ใหม่ๆเนาะ โอ้ย อาหารไทยบ่เป็นแบบนี้เด้ แต่สมัยน้ำมาอยู่ 10 กว่าปีละ มาอยู่ใหม่ๆ ของไทยของกินนี่หายากแฮง ปลาแดกก็บ่ได้กินหลายยี่ห้อคือซุมื้อเด้ ซุมื้อนี้มันมีเฟซบุ๊กเนาะ มีเฟซบุ๊กให้เฮาสั่งนะ แม่ค้าหลาย แต่กี้มันก็ยังบ่มีอันนี้เนาะ โซเชียล ต้องไปตามหา ต้องไปถามเขาแหน่ ขับรถไปเป็นชั่วโมงก็ไป กลับเมืองไทยก็หอบมาของกิน ซุมื้อนี้ซื้อได้เต็มเลย แม่ค้าหลายแฮง ปลาแดกก็มีเกือบทุกยี่ห้อ แซ่บหลายมาเด้อ แซ่บ รู้สึกแปลกตาบ่จ้ะพี่น้อง ยังรู้สึกว่าห้องเนี่ย มันสว่างกว่าเดิม สีมันสว่างกว่าเดิม แต่กี้มันเป็นสีแดงเนาะ รู้สึกว่า เหมือนได้ครัวใหม่เลย <laughs> ครัวสว่างแฮง แล้วก็เบิ่งสะอาดมาก เบิ่งสะอาด คือจั่งแบบว่าเฮาทาสีใหม่ ฉาบปูนใหม่จั่งซี้นะ สะอาดตา แม่นหยัง อยากกินขนมติ หืม โอ้ ไปหยอกกันมาเด้อนี่ หอมแห้งๆ แม่นบ่ เดี๋ยวแม่เอาให้ข้าวเหนียว เดี๋ยวจ่งไว้ให้อยู่ เดี๋ยวเหลือไว้ให้นะครับ หมาฝรั่งมักกินข้าวเหนียว มาแล้วโซโลเซเลน้ำบ่อาบ แม่นบ่ แม่นบ่ เดี๋ยวให้แฟนน้ำทาสีเบิดก่อน ห้องน้ำก็แล้วแล้วเนาะ ห้องน้ำเทิงๆ ฉาบใหม่ ทาสีใหม่เทิงๆ ก็อาจจะบ่เปลี่ยนหยังมากอะ คงสภาพเดิม แต่ว่าทาสีใหม่ แล้วก็เฮ็ดให้มันแบบดูใหม่ขึ้นจั่งซี้นะ เปลี่ยนไฟใหม่ในห้องน้ำ เดี๋ยวน้ำสิพาย่างเบิ่งบ้าน ให้แฟนน้ำเฮ็ดแล้วก่อน แม่นบ่ อิ่มแล้วไหม คืออิ่มไวแท้ คุยคนเดียว คุยคนเดียวเป็น คำสุดท้ายแล้ว อิ่ม หลายสั่น ซุปไปหลายอยู่ เดี๋ยวสิเอาใส่ตู้เย็นไว้ มื้อใหม่เอามากินอีก แซ่บ อิ่มละ จ้ะพี่น้อง โอเค มื้อนี้น้ำก็มาพามาชวนกินข้าวอีกแล้วเด้อจ้ะ ซุปหน่อไม้ส้มเนาะ น้ำบ่รู้ว่าเป็นหยังคืออิ่มเร็วแท้ บ่ฮู้คือกัน แต่ก็แซ่บ แซ่บสมอยากอยู่ นั่นแหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า พี่น้องจะชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยนะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า โชคดีสุผู้สุคน พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย